กลุ่มพื้นที่สองฝั่งน่าน ประกอบด้วยอำเภอพิชัย และอำเภอตรอน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมด สิบสาม แห่ง แบ่งออกเป็นฝั่งอำเภอพิชัย เจ็ด แห่ง หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ามะเฟือง มีนางอุ่นเรือนณัฐวรพงศ์เป็นผู้อำนวยการ และเป็นประธานกลุ่มพื้นที่ สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหม้อ มีนางสาวจุไรรัตน์วงคาร เป็นผู้อำนวยการ สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอรุม มีนายพงศักดิ์สมประสงค์ เป็นผู้อำนวยการ สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงท่ายวน มีนายนโรดมอ้นน้อย เป็นผู้อำนวยการ ห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคน มีนางสุวรรณีศรีวงศ์ รักษาการผู้อำนวยการ หก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพญาแมน มีนางจันเพ็ญพวงดอกไม้ เป็นผู้อำนวยการ เจ็ด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองละมุง มีนายณรงค์พิมพา เป็นผู้อำนวยการ ฝั่งอำเภอตรอน หก แห่ง หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลข่อยสูง มีนายบุญยงบุคำ เป็นผู้อำนวยการ สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำอ่าง มีนายณทัศน์น้อยทัน เป็นผู้อำนวยการ สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังแดง มีนายนิรุตแก้วกรี เป็นผู้อำนวยการ สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังแดง มีนายพรหมพันธ์สุขโชติเป็นผู้อำนวยการ ห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดสองแคว มีนายอัครเดชปันนาวิน เป็นผู้อำนวยการและรองประธานกลุ่มพื้นที่ หก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลวงป่ายาง มีนายชัยวัฒน์สีมา เป็นผู้อำนวยการ
กลุ่มพื้นที่สองฝั่งน่าน มีจำนวน สิบ ตำบล แปดสิบหก หมู่บ้าน สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเอ็ด หลังคาเรือน มีประชากรรับผิดชอบจำนวน หกหมื่นสิบสี่ คน เป็นชาย สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ คน หญิง สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน เป็นข้าราชการ หกสิบหก คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างพกส และลูกจ้างชั่วคราว สามสิบเอ็ด คน ลูกจ้างเหมาบริการ ยี่สิบเจ็ด คน ลูกจ้างคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า หก คน โดยเป็นบุคลากรสายวิชาชีพ เจ็ดสิบแปด คน ประกอบด้วย นักวิชาการสาธารณสุข ยี่สิบเก้า คน พยาบาลวิชาชีพ ยี่สิบสาม คน เจ้าพนักงานสาธารณสุข สิบ คน แพทย์แผนไทย แปด คน เจ้าพนักงานทันตาภิบาล สี่ คน เจ้าพนักงานเภสัชกรรม หนึ่ง คน และเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี สาม คน
สถานการณ์ทางการเงินของกลุ่มพื้นที่สองฝั่งน่าน พบว่ามีเงินบำรุงคงเหลือณปัจจุบันต่ำกว่า ห้าแสน บาทจำนวน สาม แห่ง กลุ่มนี้มีความเสี่ยงทางการเงินที่สูง โดยเฉพาะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอรุม ที่มีเงินเหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการให้บริการประชาชนในพื้นที่ เงินบำรุงคงเหลือระหว่าง ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท จำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ามาเฟือง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงท่ายวน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลข่อยสูง กลุ่มนี้มีสถานะการเงินที่ดีขึ้น แต่ยังคงต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวัง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพญาแมน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคน มีสถานะทางการเงินที่มั่นคงในระดับกลาง สามารถรองรับค่าใช้จ่ายประจำได้
เงินบำรุงอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสอง ล้านบาท จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดสองแคว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำอ่าง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังแดง กลุ่มนี้มีความมั่นคงทางการเงินสูง สามารถรองรับค่าใช้จ่าย และการลงทุนเพื่อการพัฒนาต่างๆได้ เงินบำรุงเกิน สอง ล้านบาทจำนวน สอง แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังแดง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลงปลายยาง กลุ่มนี้มีความมั่นคงทางการเงินสูงมาก สามารถรองรับการขยายบริการ และพัฒนาคุณภาพการบริการได้อย่างต่อเนื่อง ทางกลุ่มพื้นที่ได้มีการประชุมหารือ เพื่อเพิ่มแนวทางการจัดหารายได้ให้ครอบคลุม และให้มีการบันทึกข้อมูลที่ถูกต้องตรงกัน รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ที่จะก่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
ในส่วนของการดำเนินงานด้านสาธารณสุข ตามเกณฑ์ประเมินและตัวชี้วัดนั้น พบว่าส่วนใหญ่มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเกณฑ์การประเมิน แต่ก็ยังพบบางด้านที่ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เป็นโอกาสในการพัฒนางานของกลุ่มพื้นที่สองฝั่งน่าน ซึ่งได้แก่ ด้านการดูแลหญิงตั้งครรภ์ ร้อยละของหญิงตั้งครรภ์ได้รับบริการฝากครรภ์คุณภาพ ครบ ห้า ครั้งตามเกณฑ์
ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ร้อยละ เจ็ดสิบห้า อยู่หนึ่งแห่ง เนื่องจากหญิงตั้งครรภ์ย้ายออกจากพื้นที่ จึงทำให้ไม่สามารถติดตามได้
ด้านการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ร้อยละของเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี สูงดีสมส่วน และส่วนสูงเฉลี่ยที่อายุ ห้า ปี ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ ห้าสิบเจ็ด อยู่หนึ่งแห่ง ผลงานร้อยละ ห้าสิบจุดแปดหนึ่ง ร้อยละความครอบคลุมการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็กด้วย ดี เอส พี เอ็ม ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ร้อยละ เก้าสิบ อยู่ สาม แห่ง ผลงานร้อยละ แปดสิบ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สี่ และ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ร้อยละพัฒนาการสงสัยล่าช้าได้รับการตรวจซ้ำภายใน สามสิบ วัน ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ร้อยละ เก้าสิบ อยู่ สี่ แห่ง ผลงานร้อยละ แปดสิบห้า แปดสิบแปดจุดแปดเก้า แปดสิบเจ็ดจุดห้า และ แปดสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ตามลำดับ การส่งเสริมภาวะโภชนาการในเด็กวัยเรียน ร้อยละเด็กอายุ หกถึงสิบสี่ ปี สูงดีสมส่วน เกณฑ์ต่ำกว่าเป้าหมายที่ร้อยละ ห้าสิบเก้า อยู่หนึ่งแห่ง ผลงานร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าแปด การส่งเสริมสุขภาพกลุ่มวัยทำงาน ร้อยละของประชาชนวัยทำงาน อายุ สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า ปี มีค่าดัชนีมวลกายปกติ มากกว่าร้อยละ ห้าสิบสาม มีผลงานผ่านเกณฑ์เพียง สาม แห่ง อีก สิบ แห่งยังต่ำกว่าเป้าหมาย การพัฒนาระบบบริการโรคติดต่อ โรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำ อัตราความสำเร็จการรักษาผู้ป่วยวัณโรคปอดรายใหม่ พบว่าต่ำกว่าเป้าหมายอยู่หนึ่งแห่ง เนื่องจากผู้ป่วยเสียชีวิตในระหว่างการรักษา ร้อยละความครอบคลุมการรักษาผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ และกลับเป็นซ้ำ ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบห้า มีจำนวน เก้า แห่ง ซึ่งทุกแห่งได้ดำเนินการค้นหาผู้ป่วย ด้วยการส่งตัวไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล และเข้ารับบริการที่รถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ครบตามเป้าหมายแล้ว แต่ผู้ผู้ป่วยโรควัณโรคต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ การพัฒนาระบบบริการด้านทันตกรรม อัตราการเข้าถึงบริการสุขภาพช่องปากของประชาชน ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ เจ็ดสิบ อยู่ สาม แห่ง ผลงานร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม หกสิบหกจุดหนึ่งสอง และ ห้าสิบจุดสองแปด อัตราเด็ก หกถึงสิบสอง ปี ได้รับการเคลือบหลุมร่องฟันแท้ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ สามสิบ อยู่ สอง แห่ง ผลงานร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหก และ สามจุดสี่สอง ทั้งนี้เนื่องจากขาดบุคลากรทันตาภิบาลปฏิบัติงาน การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาขาสุขภาพจิตและจิตเวช อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จไม่เกินอัตรา เจ็ดจุดแปด ต่อแสนประชากร พบว่ามีการฆ่าตัวตายสำเร็จ สี่ แห่ง รวมทั้งหมด หก ราย ในส่วนผลงานเด่นของกลุ่มพื้นที่สองฝั่งน่าน ที่จะนำเสนอได้แก่ การศึกษาเปรียบเทียบผลตำรับยาพอกเข่าสมุนไพร สูตรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลข่อยสูง กับสูตรพื้นฐาน ตอนการดูแลผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม ตำบลข่อยสูง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยนางสาวพรทิพย์จันสุข ตำแหน่งแพทย์แผนไทยปฏิบัติการ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้ในลำดับถัดไป ขอบคุณค่ะ